สวัสดีครับ พบกับกันนี่ SPC เหมือนเช่นเคยนะครับ อันนี้ผมได้ ทำการ สั่งหลอดไฟมาจาก Shopee นะครับ หลอดไฟ LED 5 วัตต์ ในราคา 9 บาท ถูกชิบหายเลย ไม่รู้ใช้ได้ใช้ไม่ได้นะ แล้วมันก็สิ่งที่ให้มาก็คือ หลอดไฟอันหนึ่ง แล้วก็ ตะขอโง่ๆไม่รู้ให้มาทำเหี้ยอะไร เนี่ยก็คือว่าเหมือนว่าในรูปใช่ไหม มันแบบเอาตะขอไว้แขวนใช่ไหม แล้วก็อันนี้หมุนใส่หลอดไฟ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาเนี่ยแบบไปแขวนแบบตามอะไรเงี้ย แล้วก็มีสวิตช์ให้ แต่ว่าไม่มีเห็นจะมีรูร้อยสายไฟอะไรเลยนะ แล้วมันให้มาทำหาอะไรวะ ก็ยังงงอยู่ ถ้าเกิดว่ามันแบบมีแบตเตอรี่ เรื่องอย่างเงี้ยไปใส่แล้วติด ก็ไม่ใช่ มัน9 บาทมันก็ไม่ให้แบตมาอยู่แล้ว แล้วเงี้ยมึงให้มาทำไมเนี่ย รูร้อยสายไฟก็ไม่มี แล้วกูจะต่อไฟมึงยังไงเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลองใส่ กันดีกว่าว่ามันจะติดหรือเปล่านะ อันนี้คลิปเรียวๆเลย นี่ ปิดไฟกันไฟดาวไลท์ นี่ครับ ลองดูติดเปล่า หลอดไฟ9 บาท อึ๊บ จริงๆมันบ้านผมมันก็ไม่ได้ว่ามี จะต้องใช้หลอดไฟอะไรหรอกนะ แต่ว่าสั่งมาเล่นๆเฉยๆ เห็นมันถูกดี9 บาท ลองไปเปิดกัน ปุ๊บอุ้ยติดเลยไหม อ๋อ สว่างเฉย โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ <laughs> โอเค มันไม่ใช่ดาวไลท์นะ ก็คือ เราจะต้องไปต่อแบบสวิตช์อะไรเงี้ย อันนี้มันดาวไลท์มันดีหลีไม่ได้ LED โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ